สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เช้านี้ ออกมาทงคือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งหมองสิหว่านข้าว เอาน้ำลงแล้วมันพอเราไป เอาน้ำลง มือหนึ่งกับอีกคืนหนึ่งครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าสิพอแล้ว พอดีหว่านพอดีหว่านพี่น้อง ถ้าพอดีหว่านมื้อนี้ เอาข้าวปลูกขึ้นแล้วครับ ก็ให้ตากแดดจักมื้อหนึ่ง หมายถึงว่าอุ่นให้มันออกหนอวันเถอะ ก็สิให้มันออกหนอก็สิหว่านมื้ออื่น พอมื้ออื่นก็สิมื้อฮื้อไปตามลำดับครับพี่น้องครับ โอ้น้ำพอดีหว่านแล้วพี่น้อง พุ่น อ้อมข้างอ้อมเอวพุ่นหว่านแล้วพี่น้อง เหลือแต่พ่อพญา สิทันหมู่บ่เนาะปกติข้าวปังมันบ่ทันบ่ทันกันนี่พี่น้อง ผู้ใดหว่านก่อน ก็ได้เกี่ยวก่อน สิบ่คือข้าวใหญ่สิบ่คือข้าวหน้าปีเฮานะครับ ผู้ใดหว่านทีหลังก็สิเกี่ยวทีหลัง ข้าวหน้าปังอายุสามเดือนสามเดือนก็กลัวพี่น้อง กลัวบ่หลาย ย่านแต่มันไปชน มันไปเบียดเวลาของหน้าปี แต่ ก็ต้องหว่านพี่น้องครับเที่ยวมันเป็นคา เดี๋ยวปัจจุบันได้ นำเขาเจ้าเขาเจ้าขายสิได้นั่งเบิ่ง เพราะว่ามันน้ำมันอยู่ต้นน้ำอยู่แล้วก็ต้องหว่านครับพี่น้อง นี่ให้นี่ก็พอดีพี่น้องน้ำพอดีพอดีเลย เอาไว้เหลือพอดีหว่าน กำลังลาย เมื่อวานลายลงให้สุดท้ายให้ที่สี่พูน พูนแพ้ต้นกล้วย ให้ต้นกล้วยนั่นแหละ พอดีเลย เอาไว้ซะนี่เพื่อว่า มันสิบ่ได้เปล่งน้ำหลายพี่น้องยาม ยามเราเปล่งออก หลังจากหว่านแล้ว น้ำสิบ่ได้เปล่งหลาย เมื่อคืนออกมาเก็บปูพี่น้องได้ ได้หลายเติบ แม่พญาว่าออกมาเก็บปูไปดองในว่าซั่น ได้ปูหลายเติบอยู่เอาไปดอง ดองไว้ใส่ตำบักหุ่ง แต่บ่มีตัวใหญ่ดอกพี่น้องมีแต่ตัวซ้ำสองนิ้ว ซ้ำปูมือซ้ำสองนิ้ว หรือใหญ่กว่าสองนิ้วจักหน่อย ประมาณนี้นะครับ ให้นี่ครับพอดีหว่านเลยน้ำ เบิ่งกัน ทางเป่งน้ำของพ่อพญาพี่น้อง นี่นะ นี่ทางเป่งน้ำคือ ใส่ถุงพยางครับพี่น้องถุงพยางขนาดใหญ่ มันสิเป่งได้ดีสิได้ดีกว่าท่อ พี วี ซี นะครับพี่น้องครับ เป่งได้ดีกว่า แล้วก็ไหลได้เร็วกว่า ดีกว่าท่อ พี วี ซี พี่น้องลองเอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องไปเป่งน้ำนะครับ คันแท้ก็สิบ่ ขาดบ่หรูบ่หัว <coughs> ถ้าท่อ พี วี ซี เฮาฝังลงไปแล้วปุ๊บถ้า เฮ็ดบ่ดีมันสิข่วนทั้งใต้ท่อพี่น้อง เฮ็ดให้คันแท้ขาด เฮ็ดจั่งซี้นี่น้ำไหลเร็ว เป่งได้เร็ว แล้วก็คุณภาพ ดี ใช้ได้ปีต่อปีพี่น้องเฮาค่อยเปลี่ยนใหม่ก็ได้ มีแต่ถุงพยางทั้งนั้นเลย มันป้อนกับถุงพยางครับพี่น้องบ่แม่นคันแท้ขาดดิ มันคือเปงทางน้ำดิ กะว่าเปงพอดีพอดีเฮ็ดพอดีน้ำระดับน้ำพอดี เพราะมันเป็นหน้าขี้ดินทรายพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ถุง น้ำมันก็สิวือ วือควรคันแท้ขาด น้ำให้นี่ก็พอดีหวาน แต่ว่าก็ ยังหลายจักหน่อย กำลัง ไล่ลงให้สุดท้าย ให้สุดท้ายคือให้พี่พี่น้อง ก็ว่ามื้อนี้เบิดมื้อก็สิ น้ำก็สิลงพอพอดี ลงมาให้พี่ นี่ครับพี่น้องครับน้ำมันก็สิไหลแบบนี้ ไหลจากกาวของแบบนี้ เฮ็ดทาง ทางเป่งน้ำทางรวยน้ำก็ว่าได้นะ ลงไปเลยเป่งน้ำได้ไวครับพี่น้อง ถ้าสมมติว่าเราเสียวน้ำขังปุ๊บเราก็ขุดขี้ดินอัดทั้งหน้ามัน นี่ก็ได้แล้วครับพี่น้องครับอัดทั้งหน้าพ่อ ระดับน้ำ สูงพอดีหว่านปุ๋ยพอดีแล้วก็แล้วแล้ว ถ้าสมมติว่าสิเปิดน้ำออกปุ๊บก็เอาขี้ดินที่เราอัดไว้ออก ก็ได้การแล้วครับพี่น้องครับ ใส่จั่งซี้เฮ็ดแบบนี้คันแท้ก็สิบ่เวอะ ก็สิบ่ควรน้ำสิบ่ควรคือจั่งเราฝังท่อ พี วี ซี ครับพี่น้องนี่ไฮ่นี่คือไฮ่สุดท้ายครับพี่น้องครับ ไฮ่นี่ก็สิพอแล้วแต่ว่ามันเป็นไฮ่สุดท้ายก็เลยเสียวน้ำมาไว้นี่ตรงนี้ เพราะมันเปล่งลงไปได้ครับพี่น้อง เนี่ย ยังอีกส่วนหนึ่งเป็นยังอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งที่น้ำ ยังซึมเข้าบ่ทันฮอด คิดว่ามื้อนี้เบิดมื้อไหลลงมาก็สิซึมฮอดพอดีพอดี ก็สิซึมเข้าพอดี มื้ออื่นมาก็หว่านได้ พ่อพญาเป็นหมอลำเกษตรกรครับพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลี้ยงชีพ มาแต่ใดเท่าใดนะครับ มาแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดพู้นล่ะ <coughs> นาก็ยาวแต่นี้ฮอดพู้นพี่น้องฮอด ป่าม่วงพู้นล่ะฮอดกกม่วง ทั้งหมดอยู่นี่มี สามไร่เด้พี่น้องบ่บ่หลายเด้ถือว่า มีสามไร่ มรดกตกทอดจาก จาก ปู่ย่าตาทวดมาหาพ่อหาแม่มาหาลูก เหลือส่ำนี้พี่น้อง ต่อไปสิน้อยกว่านี้ <laughs> ถ้าบ่หาซื้อเพิ่มนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ น้ำบ่ต้องห่วงเลย เฮ็ดนาได้ ปีละสองเทื่อ จากหน้าปีก็หน้าปังหน้าปังหน้าปีอยู่นี่พี่น้อง นี่เขาพูนวานก้อนเขียวเลยพี่ เขาเจ้าวานก้อนเขียวเนี่ย จักหน่อยก็สิเขียวขับธง นี่คือเขาเจ้าวานแห้งวานแห้งรอน้ำเดี๋ยวนี้น้ำกำลังมากำลังเอาน้ำลง ผู้เพิ่นวานแล้ว มื้ออื่นถ้าถ้าเขาแตกนอก็สิหว่านมื้ออื่นครับพี่น้องครับ ถ้ารอเบิ่งมื้ออื่น ว่าสิได้หว่านบ่เขาสิแตกนอบ่ ถ้าแตกนอก็คือหว่านครับพี่น้องครับมื้อ มื้อนี้ก็สิบเก้าเนาะหว่านมื้อยี่สิบ วิถีชีวิตพ่อพญาอยู่แบบบ้านๆ บรรยากาศอากาศดีอากาศปลอดโปร่ง เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เขาติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอให้อยู่ดีไม่แห้ง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยร่ำรวย สุขุสุขคนครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ